คุณจะตั้งใจอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณรู้ว่าการสอบสนามท้องถิ่นปี หกสี่ ที่ผ่านมา มีคนสอบผ่านน้อยแค่ไหน การสอบสนามท้องถิ่นล่าสุดที่ผ่านมาก็คือปี หกสี่ นะครับ มีผู้สมัครสอบทั้งสิ้นจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน จำนวนผู้ที่มาสอบจริงๆมีเพียง สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ลงทะเบียนมาสมัครสอบ สนามท้องถิ่นปี หกสี่ ที่ผ่านมานี่มีผู้สอบผ่านทั้งภาคกอไก่และภาคขอไข่เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คิดเป็นอัตรา หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ คนสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านทั้งภาคกอไก่และภาคขอไข่เพียง หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าสนามท้องถิ่นนี่มันไม่หมูนะครับ มันไม่ใช่สนามที่หมู ดังนั้นใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ อ่านหนังสือหนัก เพิ่มทวีคูณความหนักหน่วงเข้าไป เพิ่มความขยันเข้าไปจาก ข้อมูลคุณก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามีผู้สอบผ่านเพียง หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอเคนะครับ พอทราบข้อมูลแล้วคุณต้อง alert เริ่มตื่นตัวนะครับ โอเคนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือเพิ่มความขยันเข้าไปอีก ผมโย่ง กฤษณ์พงศ์ นิติกร ไป